เรื่องไหนบ้างที่ไม่ควรทำเวลาไปสอนนักเรียนต่างชาติ สวัสดีค่ะ เทคนิคการสอนภาษาไทยให้ชาวต่างชาติกับครูเอ๋ยวันนี้ เราจะมาคุยกันในประเด็นที่ว่าเรื่องไหนบ้างที่เราไม่ควรทำในเวลาที่ไปสอนนักเรียนต่างชาติ ข้อหนึ่งข้อแรกเลยก็คือ ไม่ควรที่จะไปสายหรือไม่ตรงต่อเวลา คือสมมติว่าอย่างเรานัดนักเรียนอ่ะเก้าโมงเช้าเราก็ควรจะไปก่อนเวลาสักประมาณห้านาทีหรือสิบนาทีแล้วแล้วก็ไม่ควรที่จะสอนเลยเวลาไปมากนะ ไม่ควรที่จะกินเวลาของเขาไปด้วย คือถ้าเลิกสิบโมงก็ควรที่จะเลิกให้ตรงเวลาสิบโมง เพราะว่านักเรียนเขาก็ก็ต้องมีภาระหน้าที่มี งานที่จะต้องทำเหมือนกัน เขาอาจจะต้องไปประชุมไปทำงานต่อหรือมีนัดต่ออะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะ ไปสายแล้วก็สอนเกินเวลา นั่นคือสรุปว่าก็ควรที่จะตรงต่อเวลา ข้อสองคือห้ามไม่เตรียมการสอนเด็ดขาด ไม่ว่าเราจะสอนมาแล้วกี่ครั้งมีความเชี่ยวชาญในหัวข้อนั้นแค่ไหนก็ตาม เราก็ควรที่จะเตรียมการสอนทุกครั้ง เพราะว่านักเรียนแต่ละคนอ่ะมีพื้นฐานไม่เท่ากัน แล้วก็มีคำถามไม่เหมือนกัน คือถ้าเราไม่เตรียมการสอนไปเราก็อาจจะพลาดในบางประเด็นที่สำคัญอย่างเช่น นักเรียนถามคำถามนี้มาแล้วเราลืมที่จะไปหาข้อมูล เราไม่ได้เตรียมการสอนมาก่อน พอเราไปสอนครั้งต่อไป เราก็อาจจะไม่สามารถที่จะตอบคำถามเขาได้ แล้วก็ลืมในประเด็นที่เขาถามไปข้อสามห้ามตอบไปมั่วๆ ถ้าไม่รู้ คือไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ หรือบอกว่าเออไม่แน่ใจเดี๋ยวไปหาข้อมูลให้ คือมันไม่เป็นไรเลย ถ้าเราจะบอกว่าไม่รู้หรือไม่แน่ใจ คือถ้าเราไม่รู้จริงๆอ่ะ ไม่ควรที่จะแบบตอบไปมั่วๆ ไปสอนมั่วๆให้เขาเข้าใจผิด แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราอ่ะสอนผิดไปแล้วอ่ะ พอเรารู้ว่าเราสอนผิดอ่ะ เราก็ควรที่จะรีบมาแก้ไขนักเรียนทันทีว่าเออบอกเขาว่าเราสอนผิดไปนะที่ถูกมันควรจะเป็นแบบนี้ควรจะแก้ไขทันทีไม่ช่วยปล่อยให้เขาเข้าใจผิดไปแบบนั้น ซึ่งมันจะทำให้เขาเอาไปใช้ผิดๆด้วย ซึ่งมันจะเป็นผลเสียกับเขา ข้อสี่ ห้ามเทคอร์สโดยไม่บอกล่วงหน้า หรือว่าแบบยกเลิกการสอนเลื่อนเวลาสอนโดยบอกกระทันหัน อย่างเช่น อ่ะ อย่างไม่ว่าถ้าเกิดเราจะเป็นจะต้องเลื่อนการสอนหรือยกเลิกการสอน แล้วก็ควรจะบอกล่วงหน้าสักยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือไม่ก็อย่างน้อย หนึ่ง วัน แต่ว่าถ้าเกิดมันมีเหตุจำเป็นจริงๆ มีเหตุสุดวิสัยจริงๆ เช่น อ่ะ ไม่สบาย มีธุระด่วนอย่างนี้ ก็โอเค อาจจะบอกเขาในช่วงเวลาที่กระทันหัน แต่ว่ามันก็ไม่ควรที่จะบ่อยเกินไปนะ เราควรที่จะ อ่า วางแผนให้ดี มันอาจจะทำให้เขาคิดว่า เอ๊ะ การแบบว่า เอ่อ การสอนเขาอะมันไม่สำคัญหรอ ทำไมเราไม่ให้ความสำคัญกับเขา ทำไมเราถึงมาเลื่อนการสอนเปลี่ยนการสอนบ่อยเกินไปอะไรแบบนี้ มันจะทำให้เราดูไม่เป็นมืออาชีพอีกด้วย เพราะว่ามันจะทำให้เราดูเหมือนแบบ เออ เราวางแผนมาไม่ดี ข้อห้า ข้อนี้สำคัญมากๆเลย คือห้ามหัวเราะเยาะนักเรียนเด็ดขาด ไม่ว่าเขาจะแบบว่าออกเสียงผิด ออกเสียงไม่ได้ อ่า เรียงประโยคผิด พูดออกมาแล้วมันสื่อความหมายที่ผิด เราก็ควรที่จะอธิบายดีๆ อธิบายให้เขาเข้าใจ ไม่ใช่ไปหัวเราะเยาะเขา เพราะว่าถ้าเขาไม่เข้าใจก็ออกเสียงไม่ได้ เขาพูดไม่ได้ก็อธิบายให้เขาฟัง แล้วก็มันจะ มันจะทำให้เขาว่าเออมีความมั่นใจ แล้วก็กล้าพูดมากกว่าที่เราไปหัวเราะเขา ซึ่งเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ตาม แต่ว่ายังไงก็ตามไม่ควรที่จะหัวเราะเด็ดขาด ข้อหก นอกจากไม่ควรที่จะพูดจาไม่สุภาพแล้วก็ไม่ควรที่จะแต่งกายไม่สุภาพด้วย เอออาจจะไม่ต้องถึงขนาดแบบว่าใส่สูทผูกไทขนาดนั้น แต่ว่าอย่างน้อยก็ควรให้มันถูกกาลเทศะ อย่างน้อยก็ไม่ควรที่จะใส่แบบว่าอะไรอะเสื้อยืดกางเกงขาสั้น หรือแบบกางเกงยีนขาดๆอย่างเงี้ย โดยเฉพาะถ้าเกิดเราต้องไปสอนที่โรงเรียนสอนภาษา สถาบันสอนภาษา หรือไปสอนนักเรียนที่ออฟฟิศอะ เพราะว่ามันเป็นการให้เกียรติสถานที่ แล้วก็ให้เกียรตินักเรียนด้วย นอกจากว่าเออเราอาจจะออกไปทำกิจกรรมข้างนอก ไปเรียนกันข้างนอก อย่างเช่นไปทานข้าวข้างนอก ไปซื้อของด้วยกันเพื่อที่จะหัดใช้หัดพูดภาษาไทยในบริบทพวกนั้น ก็อาจจะแต่งตัวให้มันสบายๆขึ้นมานิดนึง แต่ว่าอาจจะต้องดูให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ด้วย ข้อเจ็ด ไม่ควรที่จะพูดเรื่องอะไรที่มันเป็นประเด็นที่อ่อนไหว อย่างเช่นประเด็นเรื่องการเมือง ศาสนา หรือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือไม่ว่าไม่ว่าเรื่องที่มันอาจจะกระทบกระทั่งจิตใจความรู้สึก อย่างเช่น ไม่ควรที่จะไปวิจารณ์รูปร่างหน้าตาการแต่งตัวสำเนียงของเขาอะไรแบบนี้ คือทั้งหมดเนี้ยเราก็อาจจะมองว่าเออมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแต่บางคนอาจจะลืมคิดไปอาจจะไม่ได้ให้ความสนใจ แต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากที่มันจะทำให้เราดูอ่าเป็นมืออาชีพมากขึ้น แล้วก็จะทำให้เราสื่อสารกับนักเรียนได้ราบรื่นมากขึ้น ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มาฝากกันไว้ในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ